สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภมาดูกันนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะจะเกิดอะไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ดาวประจำตัวคุณดาวพระศุกร์เนี่ยนะโคจรย้ายในวันที่ 30 มิถุนายนนะก็จะมาส่งผลใน เดือนนี้นะคะ ดาวประจำตัวคุณดาวศุกร์เนี่ยโคจรเดินผิดปกตินะคะ ต้องบอกว่าในปีนี้จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ดาวศุกร์ดาวตัวคุณเนี่ยจะเดินผิดปกติ ปกติวงโคจรของดาวพระศุกร์เนี่ยนะคะก็คือ 1 เดือนนะต่อ 1 ช่องราศี แต่การเดินผิดปกติในครั้งนี้ ดาวพระศุกร์จะอยู่ในคำว่าพันธุนะคะไปถึง 2 เดือนนะคะก็คือจะมีการเดินแบบเดินหน้าแล้วก็เดินถอยหลังในราศีสิงห์นี่แหละ แล้วก็จะเดินถอยหลังกลับไปที่ราศีกรกฎเนี่ยนะคะ ประมาณเดือนกันยายนแล้วก็จะกลับมาที่ราศีสิงห์อีกทีประมาณเดือนตุลาคม แสดงว่า คุณเนี่ยนะจะเข้าไปสัมพันธ์กับคำว่าพันธุกับคำว่าสหัชชะเนี่ยนะใน 2-3 เดือนที่จะถึงนี้ แต่เป็นการสัมพันธ์แบบว่า แบบผิดปกติก็คือเราเดินเสียหายนะคะ ในช่วงของเดือนนี้เป็นการเดินเสียหายครั้งแรกก็คือการคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินหน้านะคะเพื่อที่จะไปถอยหลังในเดือนหน้านะคือการเดินผิดปกติในช่องของคำว่าพันธุนะอาจจะไปสัมพันธ์นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวเป็นพิเศษ นะคุณแม่นะคะอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของบ้านรถที่ดินนะคะทรัพย์สินนะคะในเดือนนี้รวมถึงคนพฤษภหลายๆท่านต้องระมัดระวังเรื่องของ สุขภาพด้วยนะเพราะ ดาวมฤตยูเนี่ยโคจรกุมลัคนาของคุณเนี่ยมาตั้งแต่เดือนมีนาคม นะคะจริงๆในเดือนนี้นะมันก็อาจจะยังอยู่ในช่วงของ องศาของดาวอยู่นะคะและประจวบกับที่ตัวเองเนี่ยดาวพฤหัสก็โคจรเดินผิดปกติอีกมฤตยูเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยอยู่แล้วค่ะความเจ็บป่วยความอาเพศความเสียหายนะตัวเราก็เดินอ่อนแรงอ่อนกำลังในช่วงเวลานี้สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะในช่วง3เดือนนี้เริ่มตั้งแต่เดือนนี้นะคะก็คือกรกฎาสิงหากันยา สุขภาพของคุณนะคะคุณเป็นโรคประจำตัวอะไรอยู่นะคะหรือว่าถึงแม้คุณไม่มีโรคประจำตัวในช่วงเวลานี้ก็อาจจะเกิดเกณฑ์การอ่อนเพลียนะรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขนะรู้สึกเป็นห่วงรู้สึกพะวง ก็ได้นะคะดาวศุกร์เป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยนะก็คือรักโลภโกรธหลงความรู้สึกของเรามันดูอาจจะสวิงนะหรืออาจจะมีความทุกข์ใจอะไรบางอย่างนะหรือเรื่องของดาวพฤหัสก็คือเรื่องของผมก็ได้นะผมร่วงเรื่องของโรคไตนะ หรือถ้าเกิดคุณมีเรื่องของโรคประจำตัวก็จะเป็นจุดที่อาจจะประทุได้นะทีนี้พระศุกร์เนี่ยนะโคจรอยู่ในช่องของคำว่าพันธุหลายๆท่านไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวของเรานะคะ ปัญหาเรื่องของครอบครัวนะคะหรือเรื่องของครอบครัวอะไรบางอย่างที่เราต้องไปเกี่ยวข้องเข้าไปสัมพันธ์นะเรื่องบ้านรถที่ดินบางคนอาจจะเป็นเรื่องของเกณฑ์มรดกก็ได้นะคะก็ อาจจะเป็นเรื่องที่จะต้องเคลียร์กันภายในครอบครัวในช่วงเวลานี้นะหรืออาจจะต้องไปดูแลสุขภาพนะของคุณแม่ก็ได้นะท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่า ดาวเสาร์เนี่ยนะคะก็เล็งนะคะเสาร์คือเรื่องของความทุกข์ความเครียดก็เล็งมาอยู่ที่ช่องพันธุเช่นเดียวกันนะก็เป็นเรื่องของบ้านและครอบครัวนำมาให้เกิดเรื่องของความทุกข์บางท่านก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องคุยต้องเคลียร์นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดิน ทรัพย์สมบัติบ้านรถอาจจะต้องซ่อมนะคะหรือ มีปัญหาอะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้ด้วยนะอันนี้ก็คือผลจากดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรสัมพันธ์กับช่องพันธุยาวไปอย่างน้อย2เดือนนะในช่องนี้หรือถ้าเกิดว่าคุณอาจจะมีโครงการที่จะซื้อบ้านซื้อรถหรือทำอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวในช่วงเวลานี้ก็อาจจะมีแบบเหตุต้องมาเขาเรียกว่า ประชุมคุยนะ การพิเศษนะในช่วงเวลานี้แต่ก็มองว่าอะไรก็ตามที่คุณกำลังจะพูดจะคุยจะตกลงหรือจะเริ่มหรือจะทำอะไรกันภายในครอบครัวนะมันอาจจะ ยังไม่ดูเหมือนมันจะโอเคแต่มันอาจจะยังไม่โอเคนะคะเพราะผลจากดาวพระศุกร์นี่แหละนะที่ท่านโคจรเดินหน้าถอยหลังก็จะถอยกลับไปในช่องสาช้าอีกแล้วกว่าจะเดินหน้ากลับมาที่เดิมเนี่ยปัญหาต่างๆที่คุณกำลังจะคิดจะเคลียร์จะทำที่มันเหมือนไปข้างหน้าจะฝ่าฟันขึ้นลมแล้วจะต้องย้อนกลับไปอยู่ในจุดเดิมอีกรอบนะจะมองว่า จะเคลียร์นะจะเดินหน้าจริงๆเนี่ยนะคะก็จะประมาณเดือนตุลาคมนู่นเลยนะคะ มาดูเรื่องของงานก่อนนะคะดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยดันเป็นดาวรายปีซึ่งโคจรอยู่ในคำว่าวินาศมาได้ปี1ปีละอีกประมาณเดือนตุลาคมเนี้ยนะก็จะย้ายช่องมาอยู่ในช่องของคำว่าลาภะดังนั้นในช่วงปีที่ผ่านมาแน่นอนถ้าฟังคำทำนายนะคะคนพฤษภเนี่ยเรื่องของการงานถ้าไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกออนไลน์เปลี่ยนไปในเรื่องของการแก้ไขปรับเปลี่ยนทำให้สิ่งที่เสียมันดีขึ้นถ้างานที่ทำในรูปลักษณะนี้นะเป็นที่ปรึกษาหรือเรื่องของต่างประเทศนะอันนี้ยังพอไปได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำในลักษณะนี้นะการงานมันก็จะมีอุปสรรคมีปัญหามันอยู่ในคำว่าวินาศอะนะคะงานเราตกคำว่าวินาศแล้วเจอดาวพฤหัสที่เป็นดาวคู่ศัตรูอีกนะในช่วงปีนี้ก็มองว่างานไม่ได้โดดเด่นหรอกนะสำหรับคนพฤษภถ้าไม่ได้ทำในสิ่งที่กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นนะและ เรื่องของการงานก็มองว่าในปักนี้นะก็จะมองว่าไม่ค่อยดี อีกนะคะไม่ค่อยดี1เพราะตัวเรื่องของการงานตกช่องเสียอยู่แล้วไม่ดี2เพราะตัวของเราเจอดาวมฤตยูทับ ไม่ดี3คือตัวของเราดาวพระศุกร์โคจรผิดปกติ นะคะถ้าใครทำงานประจำก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ก็เลยอาจจะทำให้มีปัญหากับเจ้านาย นะปัญหากับผู้ใหญ่ในที่ทำงานเพราะเราทำงานได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะทำงานให้เกิดความเสียหายก็ได้ทำงานแล้วเขารู้สึกว่าไม่พอใจเพราะเราอาจจะป่วยเจ็บไม่สบายลาบ่อยหรืออาจจะมีปัญหาภายในครอบครัวนะที่จะต้องไปเคลียร์ไปแก้นะก็เลยอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของกิจการการงานสักเท่าไหร่นะก็เลยทำให้มองว่าอุปสรรคในการงานในเดือนนี้นะมาจากนะคะหนึ่งก็คือเจ้านายหรือคนที่มีศักยภาพเหนือกว่าเราที่เขาเป็นที่พึ่งของเราอะนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำงานประจำอะคุณทำงานในเชิงเป็นเจ้าของกิจการใครที่เป็นใหญ่กว่าเราใครที่เป็นลูกค้าคู่ค้าใหญ่กว่าเราก็ได้นะคะคืออาจจะมีเรื่องบาดหมางนะเรื่องของความเสียหายเพราะดาวเสาร์เนี่ยนะคะเดินโคจรผิดปกติเหมือนกันเดินโคจรถอยหลัง นะคะแล้วสัมพันธ์กับดาวราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานอันนี้เรียกว่าดาวคู่มิตรนะปกติแล้วอาจจะมีเกณฑ์การผลักดันคู่มิตรน่ะเพื่อนน่ะนะคะย่อมให้สิ่งที่ดีกับเพื่อนเสมอแต่บังเอิญว่าเพื่อนในช่วงเวลานี้ก็คือดาวเสาร์เนี่ย ท่านโคจรเดินผิดปกติทำให้ที่พึ่งของเราอาจจะไม่ได้เป็นที่พึ่งของเราอีกต่อไปอาจจะมีเรื่องของเกณฑ์การขัดแย้ง อะไรบางอย่างนะในที่ทำงานของเรานะราหูเจอดาวพฤหัสเนี่ยเจอมานานแล้วตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ แสดงว่าเรามีศัตรูรอบด้านนะศัตรูเนี่ยนะก็อาจจะมาจาก ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะหรือมาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะมันมีอุปสรรคในเรื่องของการทำงานตลอดนะแล้วผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ support ในช่วงเวลานี้ราหูดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์สัมพันธ์นะกับดาวศุกร์ดาวอังคารดาวเกตดาวพุธด้วยนะเป็นเรื่องของแสงของดาวที่ช่องพันธุเนี่ยนะคะดาวราหูก็ยังสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์และพุธในช่องกระดุมพระแสดงว่าเรื่องของงานในเดือนนี้มันมีแบบ layer หลาย layer เลยนะอุปสรรคปัญหามีขัดแย้งกับเจ้านายอีกนะคะและราหูก็สัมพันธ์กันกับเรื่องของดาวอาทิตย์ใช่ไหมคะก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันแบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนึกว่าดีแต่ว่าเสียพอตอนดีก็มีอุปสรรคมา พอตอนเสียก็ถูกเขาว่าเจ้านายก็ไม่สนับสนุนอีกอะไรอย่างเงี้ยก็โทษกันไปโทษกันมาประมาณนี้นะคะ ราหูนะมีสัมพันธ์ดีบ้างก็คือดาวอังคารดาวเกตดาวศุกร์ ที่ในช่องพันธุนะเป็นดาวที่ไม่ได้ขัดขวางดาวราหูดวงนี้นะก็เลยมองว่าอะไรก็ตามที่คุณทำปัจจุบันนะคุณก็ยังทุ่มสุดตัวนะคุณทำมันอย่างเต็มที่นะคุณพยายามที่หาโอกาสคุณพยายามที่ใช้ความกล้าใช้ความบ้านะใช้ความขยันนะเพราะราหูสัมพันธ์กับดาวอังคารเป็นดาวคู่ธาตุลมนะพยายาม สร้างโอกาสสร้างสถานการณ์นะออกไปนะ ขยันทำหลายกะควงหลายกะนะออกเดินทางนะไปตรงนั้นตรงนี้นะไปหาเขาเรียกว่าไปหาโอกาสไปหาช่องทางทำมันอย่างเต็มที่นะคะ ราหูสัมพันธ์กับดาวศุกร์นะคะเรื่องของงานของเราบางอย่างมันก็อาจจะมีเขาเรียกว่ามีตัวเรานี่แหละนะเป็นที่ปรึกษาให้กันกับตัวเรานะก็คือเราไม่ท้อแท้เรายังมี กำลังนะคะที่จะพยายามทำงานเนี่ยให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยถึงแม้ศัตรูนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงนะหรือคนรอบด้านของเราเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนเผลอๆเนี่ยในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยตอนที่ดาวพระพุธโคจรมาอยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยนะคะ เป็นดาวคู่ศัตรูกับการงานนะอุปสรรคก็ยังมีเพิ่มเติมมาอีกนะช่วงปลายเดือนนะมาจากอะไรมาจากเรื่องของลูกน้องบริวารนะที่นะคะก็จะมาทำเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ศัตรูแล้วมาทำให้เราเกิดอุปสรรคปัญหาก็ได้นะหรืออาจจะมาเรียกร้องเงินทองมากขึ้นนะคะ แบบ ทำอันนี้ต้องให้ OT สิทำไมไม่ขึ้นค่าแรงตรงนั้นหรือคอมมิชชั่นทำไมอันนั้นอย่างนี้คือ มันก็จะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเครียดนะกับเรื่องของบริวารที่สามารถเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะในช่วงสิ้นเดือนอีกนะ อันเนี้ยก็เลยทำให้นะคะพอมองว่าคุณเริ่มแบบ ไม่ค่อยมีแรงอยู่แล้วไงพอปัญหามันประเดประดังนะคะในช่วงสิ้นเดือนนี้อาจจะต้องยิ่งระวังนะพอดาวพระศุกร์มาเนี่ยนะสัมพันธ์นะก็จะทำให้เรารู้สึกว่า งั้นฉันพักก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะพักก่อนแล้วกันกับเรื่องราวทุกสิ่งอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ แถมในช่วงสิ้นเดือนนะคะบางทีลูกน้องเรากับเจ้านายเราก็เขาเรียกว่าเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยนะคะมายิ่ง ว่านะคะในเรื่องของกิจการการงานของเราที่เราทำเนี่ยมันไม่ค่อยดีไม่ค่อย work เลย นะคะทำได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทั้งที่เราเนี่ยพยายามแบบสร้างโอกาสนะพยายามจะขยันพยายามจะทำให้มันเต็มที่นะพยายามคิดวางแผนทุกสิ่งอย่างนะแต่มันก็อาจจะไม่ได้เป็น ไปอย่างที่เราคิดก็ได้นะก็เลยมองว่าการงานของคนพฤษภเนี่ย ยัง ฝ่าอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างแล้วก็จะดูค่อนข้าง ขาลงมากๆก็จะเป็นช่วงพอดาวพุธเข้ามากระตุ้นอีกทีนะคะก็ประมาณ วันที่ 23 กรกฎาคมเนี่ยนะก็จะยิ่งมีปัญหาอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากมายนะแล้วตัวเราก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าฉันไม่เอาใครละนะอะไรอย่างเงี้ยฉันเบื่อฉันเพลียฉันไม่เอาอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องให้กำลังใจตัวเอง นะคะต้องรอนิดนึงนะคะให้นะคะ ดวงดาวคือดาวพระศุกร์เป็นอย่างน้อยเนี่ยนะต้องออกนะคะไปจากช่องคำว่าพันธุ ก่อนนะคะเพราะว่าดาวศุกร์คือตัวเราอะโคจรเล็งกันกับดาวเสาร์อะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกมันเครียดมากมันเหนื่อยมากมันทุกข์มากเลย นะเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของเจ้านายนะ ลูกน้องบางทีก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรต่อหน้าดีลับหลังก็อาจจะไปเขาเรียกว่าอาจจะแฉอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรานะคะก็เลย คุณพฤษภนะเรื่องของการงานยังต้องประคับประคองแล้วกันนะคะยังต้องประคับประคองอยู่พร้อมไปกับการที่เราก็จะต้องดูแลตัวเอง ด้วยเช่นเดียวกันรวมถึงสุขภาพของคนภายในบ้านโดยเฉพาะคุณแม่นะด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะว่าคำว่าพันธุและดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นตัวแทนของคำว่าคุณแม่เหมือนกันเหมือนกับเราก็เข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของภายในครอบครัวนะบางทีทั้งงานราษฎร์งานหลวงอ่ะมันเข้ามาพร้อมๆกันนะคะเราก็อาจจะ handle ได้ไม่ ดีเท่าที่ควรนะก็เลยอาจจะทำให้เราไม่สบายนะหรือความรู้สึกของเราก็อาจจะทุกข์มากเป็นพิเศษนะในเดือนนี้ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะดาวเจ้าเรือนการเงินดาวพระพุธเนี่ยนะโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะแสดงว่าเรื่องของการเงินเนี่ยโดดเด่นนะคะแต่พระพุธจะย้ายนะพระพุธจะย้ายในวันที่4นะคะวันที่4กรกฎาคมเป็นการย้ายเสริฐเดินเร็วแล้วก็ย้ายอีกทีในวันที่23กรกฎาคมนะแสดงว่าดาวการเงินในเดือนนี้จะเริ่มโคจรไม่เป็นปกติแล้วนะตั้งแต่วันที่4นะคะแล้วก็จะเดินผิดปกติเนี่ยในวันที่23นะคะอะไรก็ตามที่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานไม่ได้ทำงานประจำนะทำงานอะไรที่มันต้องพึ่งมันต้องแข่งกับเวลาต้องเรียกว่าต้องรีบโกยอะนะต้องรีบโกยในช่วงเวลาที่ดาวพระพุธน่ะยังเดินโคจรไม่เสียหายนะแต่ดาวพระพุธจะเดินโคจรเสียหายก็คือวันที่23กรกฎาคม นะคะไปนะคะ อีกนะประมาณเดือน2เดือนนะคะดาวพระพุธเนี่ยก็จะโคจรอยู่ในช่องของว่าพันธุอีกแล้วนะแสดงว่าในเรื่องของการเงินนะมองว่าโดดเด่นนะคะในช่วงต้นและกลางปักต้นและกลางปักเอางี้ละกันนะคะ แล้วนะคะก็จะเริ่มผิดปกติมีเหตุที่จะต้องมีโอกาสได้ใช้เงินนะคะไปกับเรื่องของภายในครอบครัวบ้านรถที่ดิน นะคะบางอย่างแบบเราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะต้องใช้เยอะขนาดนั้นเช่นบางทีคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเรโนเวทบ้านนะคะคุณอาจจะคิดว่า เขาบอกว่าเท่านี้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็อาจจะยังไม่ได้จบนะมันอาจจะต้องแบบมีเรื่องที่เราอาจจะต้องเสียเงินไปนะเรื่อยนะคะคือกว่าที่ดาวพระพุธจะเดินเป็นปกติเนี่ยนะคะก็ประมาณเดือนกันยายนแสดงว่า ปลายกรกฎาเนี่ยนะคะจนถึงเดือนสิงหาคมเป็นเหตุมีรายจ่ายนะ ปลายกรกฎานะคะไปจนถึงเดือนสิงหาคม นะคะมีรายจ่ายในเรื่องบ้านรถที่ดินครอบครัวคุณแม่ นะคะ แต่ในช่วงต้นปักและกลางปักเนี่ยยังดีอยู่นะคุณจึงต้องรีบนะ ต้องเรียกว่าอะไรต้องรีบอะต้องรีบหารีบหารีบได้นะหรือถ้าเกิดว่าคุณมีการตกลงที่จะคุยอะไรกันนะคะเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญาซื้อบ้านซื้อรถ หรือที่เราจะต้องคุยอะไรกันนะเกี่ยวข้องกับคนภายในครอบครัวนะในช่วงสิ้นเดือนมองว่าไม่ค่อยเด่นนะถ้าคุณมีเกณฑ์นัดคุยกันสมมติว่าคุณอยากที่จะ ซื้อบ้านกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราจะตกลงคุยกันว่าทำสัญญาแบบนั้นแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะก็มองว่าดาวพุธเนี่ยเมื่อโคจรเดินผิดปกติแล้วมักจะให้ผลในเรื่องของการทำสัญญาการตกลงหรือการสื่อสารที่ได้เคยคุยกันไว้แล้วอาจจะไม่สำเร็จ นะในช่วงปลายเดือนนี้ เรื่อยไปนะจนถึงประมาณเดือนสิงหาคมจึงเป็นช่วงที่งดเว้นในการเซ็นคุยตกลง เป็นดี นะคะแต่ถ้าเกิดคุณทำก่อนหน้านี้ก็ต้องทำให้แล้วเสร็จ ก่อนที่ดาวพุธจะย้ายไปอยู่ในช่องคำว่าพันธุนะในวันที่ 23 กรกฎาคมนั่นเองนะแล้วดันเป็นว่าดาวพุธคุณนะไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเป็นหลัก ด้วยเช่นเดียวกันนะบางทีคิดว่าจะได้จากลูกค้าคนนี้ที่เขาบอกว่าจะเซ็นในช่วงเวลานี้นะเขาก็อาจจะไม่ให้เรานะหรืออยากจะได้บ้านใหม่รถใหม่พอดีเลยแต่มันกลายเป็นว่าในช่วงเวลานั้นมันก็จะต้องแบบมีเหตุให้จะต้องเลื่อนออกไปอาจจะเพราะเกณฑ์การเจ็บป่วยของคนภายในบ้านนะหรือเรื่องของ อะไรที่เราคุยค้างกันไว้มันตกลงกันไม่ได้อาจจะต้องกลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะซึ่งดาวพุธจะเดินผิดปกติทีก็ประมาณช่วงปลายปีอะถ้าเกิดว่าคุณเกิดมีการได้ตกลงคุยกันในช่วงปลายกรกฎานะคะมองว่าไม่จบนะคะไม่จบ จะได้สมมติคุณจะซื้อบ้านซื้อรถนะจะได้อีกทีก็ประมาณ สิ้นปีนี้ไปเลยนะคะ จริงๆมันก็มีเหตุเหมือนกันแหละที่คุณอาจจะมีเกณฑ์การได้ตกลงคุยกันนะในเรื่องของมรดกเรื่องของทรัพย์สิน ภายในครอบครัวนะคะเพราะว่าในเดือนนี้จะเห็นได้เลยว่าคนพฤษภเนี่ยช่องคำว่าพันธุมีดาวลอยเยอะมาก นะคะแล้วก็มีตัวคุณเข้าไปลอยอยู่ในดาวดวงนั้นนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของภายในครอบครัวเนี่ยแหละมันมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์ต้องคุยนะคุณเลยอาจจะต้องจัดการให้แล้วเสร็จนะถ้าเป็นไม่ได้คือก่อน ที่ดาวพุธย้ายนะถ้าเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะคะก็อาจจะต้องมีการเขาเรียกว่า มีเอกสารนะมีพยานนะคะ แล้วก็ต้องหวังไว้แค่ครึ่งเดียวอะ่ะเพราะคุณอาจจะสมหวังจริงๆก็คือช่วงประมาณปลายปีสมมติว่าคุณจะขายบ้านจะตกลงคุยกันจะแบ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้ประมาณช่วงปลายปีหรือคุณจะซื้อบ้าน ซื้อรถอีกทีนึงคุยกันตกลง กู้เกอร์เอาไม่ผ่านเอาตกลงที่บ้านบอกไม่ support ตกลงก็ย้ายไปนะช่วงสิ้นปี อะไรอีกรอบหนึ่งประมาณเนี้ย นะคะทีนี้ ดาวพุธเนี่ยนะคะก็จะสัมพันธ์ในช่องของคำว่าพันธุ ไปนะคะอีกนะดาวพุธเนี่ยจะสัมพันธ์ตีคู่กันกับดาวศุกร์นะก็ยาวยาวไปเลยนะประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหานะคะประมาณนี้ ต่อไปนะคะเรื่องของคู่ครองนะความรักคือดาวอังคาร นะคะดาวอังคารเนี่ยนะในเดือนนี้ก็โคจรสัมพันธ์กับตัวคุณนะคุณกับคู่รักมีเหตุที่จะต้อง อาจจะเดินทางนะอาจจะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวเผลอๆได้เดินทางไปดูแล ครอบครัวหรือเดินทางไปเยี่ยมคนในครอบครัวอะไรบางอย่างหรือได้ทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะตัวคุณกับตัวคู่ครองเนี่ยสัมพันธ์เป็นดาวคู่มิตรแต่ทีเนี้ยต้องบอกว่า ตัวคุณนะเดินผิดปกตินะ เขาไม่มีปัญหาอะไรปัญหาอยู่ที่ตัวเรานะเช่น นะเราอาจจะเคลียร์อะไรไม่ได้เขาจะต้องมาช่วยนะคะหรือเราอาจจะเจ็บไข้ไม่สบายแฟนก็เลยต้องมาอยู่ดูแลรักษาหรือต้องมาแบบว่า ช่วยอะนะมาช่วยเหลือนะในเรื่องของการขับรถนะมาช่วยเหลือในเรื่องของการทำงาน ก็ได้นะหรือแบบ มาช่วยคุณนะเพราะเขาเป็นดาวคู่มิตรนะมาช่วยคุณให้กับเขาเรียกว่าปะทะลดแรงปะทะกับคนอื่นรอบด้านกลายเป็นว่าเขาก็โดนปะทะแทนนะเพราะว่าดาวอังคารก็จะส่งกระแสถึงดาวเสาร์นะในช่องของกรรมะของคุณก็ได้นะอะไรบางอย่างที่เขาช่วยคุณทำในช่วงเวลานี้เพราะเขาเห็นว่าเขาเป็นเพื่อนกันกับคุณเขาเป็นดาวคู่มิตรกันกับคุณ กลายเป็นว่าเขาก็ซวยไปด้วยนะเขาก็จะโดนแบบว่าผู้ใหญ่นะไม่ชอบด้วยเช่นเดียวกันเช่นสมมติว่าคุณทำงานในโรงกงสีอย่างเงี้ยนะคะคุณทำงานไม่ได้ให้แฟนมาช่วยนะผู้ใหญ่ก็อาจจะมองว่าแฟนหรือก็อาจจะไม่ได้เรื่องนะช่วยก็เหมือนไม่ได้ช่วยหรอกครับเกิดเรื่องของการขัดแย้งอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วยนะก็เลย กลายเป็นเพื่อนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดคือตัวเราทำให้เขามีปัญหานะแล้วเขาเผลอๆก็อาจจะมีปัญหาไปถึงเรื่องของ ลูกหลานบริวารนะรวมไปถึงเรื่องของการเงินเองนะคือเขาอาจจะช่วยคุณทำให้การเงินของเขานะคะก็อาจจะมีติดขัดได้ในช่วงเวลานี้นะก็มอง ว่าคู่รักเนี่ยนะคะเป็นที่พึ่งของเรานะ แต่เขาก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะจากการที่ ได้ช่วยเรานะในช่วงเวลานี้อันนี้รวมถึงเรื่องของหุ้นส่วนด้วยนะคู่ค้าทางธุรกิจนะคะก็บอกว่าเขาช่วยเราได้นะแต่ตัวเขาก็จะ ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากเช่นเดียวกันค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนพฤษภต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะเรื่องงานไม่ค่อยโดดเด่นนะคะในช่วงเวลานี้ก็พยายามเขาเรียกว่า ทำตัวเขาเรียกว่า low profile หน่อยนะไม่ต้องแบบว่าโหลงทุนเต็มที่เลยนะ ลุยเลยอะไรเงี้ยคือมันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีกันกับคุณแล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวด้วยนะคะในช่วงของเดือนนี้ค่ะ ขออนุญาตฝากข่าวประชาสัมพันธ์ร่วมบุญสร้างพระมหาจักรพรรดิ10 เมตรองค์ปฐมฤกษ์ณสถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโยสาขาแพร่ในดำริของหลวงตามาพระอาจารย์วรงคตนะคะร่วมบุญเหล็กเส้นและคิวปูนนะคะสามารถร่วมบุญโดยตรงกับทางสถานธรรมได้เลยตามบัญชีที่ขึ้นหน้าจอ บัญชีพระกิรติธนาคารกรุงไทยนะคะการร่วมบุญเหล็กเส้นแล้วก็คิวปูนเนี่ยจะช่วยค่ะเสริมกำลังของดาวเสาร์ที่เดินโคจรผิดปกติอยู่ณเวลานี้ค่ะงานจะจัดขึ้นในวันที่ 15 16 และ 22-23 กรกฎาคมนี้นะคะหากท่านใดสนใจร่วมปัจจัยออกโรงทานและถวายเหรียญโปรยทานกับชีต้านี่ของชีต้านะคะสามารถร่วมบุญได้ที่บัญชีออมสินของชีต้าค่ะอันนี้จะเป็นคนละส่วนกับทางวัดนะคะการออกโรงทานและก็เหรียญโปรยทานเนี่ยค่ะเป็นการเสริมนะคะดาวพุธและดาวศุกร์ที่เดินโคจรผิดปกติณเวลานี้ค่ะสำหรับที่ผู้ที่ร่วมบุญโรงทานแล้วนะคะรบกวน ส่งสลิปนะคะมาที่ไลน์ของชีต้าด้วยนะคะ เพราะว่าจะเขียนแผ่นทองนะดวงชะตาเนี่ยเพื่อนำบรรจุในองค์พระจักรพรรดิให้ด้วยค่ะ ขออนุโมทนาสาธุค่ะ